สวัสดีครับ ผมนี่ NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปคีบฟิกเกอร์กันดีกว่านะครับ กับฟิกเกอร์ของ WCF รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งออกมาวางขายที่ญี่ปุ่นได้ไม่นานเองนะครับด้วยความที่เฝ้ารอฟิกเกอร์รุ่นนี้มานานนะครับ ผมก็เลยไปเล่นแต่วันแรกที่เขาให้เล่นเลยครับ อันแรกที่ผมอยากจะได้นะครับ นั่นก็คือเป็นฟิกเกอร์ของลูฟี่ร่างนิกะนั่นเองครับ เพราะว่าสวยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นฟิกเกอร์ร่างนิกะ ตัวแรกนะครับของ WCF ที่ทำออกมาให้ได้เก็บสะสมครับ วันที่ผมไปเนี่ยทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาไปเอาตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะสวยที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจำนวนเนี่ยมันก็มีประมาณหนึ่งครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่น้อยที่สุดในล็อตนะครับ ผมก็เลยไปคีบก่อนครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดเร็วขนาดไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คีบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะล็อกครับ แล้วก็โชคดีครับ ผมไปเล่นหลังจากที่มีคนเล่นมาก่อนหน้านี้ มันก็เลยล็อกเร็วมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยได้มาในราคาถูกมากๆเลยครับ ไม่กี่ครั้งเองครับ ก็ได้มาแล้วครับสำหรับฟิกเกอร์ WCF ของ Luffy ร่างนิกะอันนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่าครับ เพราะยังมีตัวที่ยังอยากได้อยู่นะครับ ตัวต่อมาที่ผมจะไปคีบนะครับ นั่นคือฟิกเกอร์ของโซโลนั่นเองครับ จะว่าไปแล้วนะครับ ผมก็มีฟิกเกอร์ของ WCF อยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีฟิกเกอร์ WCF ของโซโลที่เป็นตัวเดี่ยวเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยรีบไปคีบเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เอาให้มันครบเซตครับ เพราะว่าอยากจะได้เหมือนกันนะครับสำหรับฟิกเกอร์ของโซโลตัวนี้ครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราเจอฟิกเกอร์ที่เป็นตู้คีบแบบที่ว่าให้คีบจนกว่ามันจะล็อก โดยที่ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากนะครับ อันเนี้ยถ้าเราเพิ่งได้ตัวแรกไปเนี่ย ผมจริงๆแล้วไม่อยากแนะนำให้เล่นต่อทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอมันได้ล็อกไปแล้วเนี่ย มันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับทำให้เราจะต้องคีบไปจนถึงจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ กว่ามันจะกลับมาล็อกอีกรอบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เป็นตู้คีบแบบที่ต้องรอจนกว่ามันจะล็อกเนี่ยครับ ให้เราหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นตู้อื่นครับ หรือไม่ก็มาคีบวันหลังดีกว่านะครับ รอให้ดูสภาพกล่องเป็นเหมือนกับแบบมันกระจายกระจายเหมือนคนเล่นไปแล้วเราคีบไม่ได้ เราค่อยไปซ้ำต่อครับ มันจะทำให้ล็อกเร็วขึ้น แล้วก็ ประหยัดเงินได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราไปคีบต่อจากที่เราได้แล้วเนี่ย มันก็จะต้องวนลูปของมันนะครับ ใส่ลงไปจนถึงจำนวนเงินที่เขาตั้งค่าไว้นะครับ มันถึงจะกลับมาล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ แต่นี่ผมอยากได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมก็เลยเล่นต่อไปเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเสียเงินอีกเยอะขนาดไหนครับ เพราะว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ล็อกเนี่ย แขนมันก็อ่อนแรงมากๆเลยครับ ลักษณะมันก็จะแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวนอน เดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวนอน เดี๋ยวตั้งนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เล็งไปเรื่อยๆ เอามี พลาดด้วยครับ ก็ได้แค่เล็งไปเรื่อยๆนะครับ พยายามพลาดให้ได้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจังหวะไหนมันจะล็อกนะครับ แล้วถ้าเราไปพลาดตรงที่มันล็อกพอดีเนี่ย มันก็จะทำให้เราพลาดโอกาสไปแบบน่าเสียดายนะครับ หลังจากที่ผมเล่นตู้คีบแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่า แบบแนวนอนเมื่อกี้ครับ ดีสุดแล้วครับ แบบแนวตั้งเนี่ยมันจะทำให้มีสเปซในการคีบน้อยลงนะครับ แบบแนวนอนนะครับ มันน่าจะกะง่ายที่สุดครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ยังไงก็ต้องรอให้อาร์มมันล็อกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบแนวตั้งหรือแบบแนวนอนมันก็มีค่าเท่ากันครับ งั้นเอาแบบที่มีมุมองศาให้เราเล็งง่ายๆ น่าจะดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย WCF รุ่นนี้นะครับ มันก็จะมีตัวของฟรังกี้ด้วยนะครับ เป็นรางวัลดีครับ แต่ว่าผมไปคีบมาจากอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าคนเห็นเนี่ยร้านนี้มันหมดไปแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปคีบอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าร้านนั้นเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอมานะครับ ผมก็เลยไม่มีวิดีโอตอนคีบให้ทุกคนดูครับ แต่ว่าตอนที่ผมจะเอามา unbox แล้วก็รีวิวทุกคนดูเนี่ย ก็จะมีฟิกเกอร์ WCF ของฟรังกี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ในล็อตนี้เนี่ยฟิกเกอร์ของฟรังกี้นะครับเป็นตัวที่ น้อยที่สุดเลยครับ ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาไปคีบเนี่ยเขาก็จะเอาฟรังกี้ก่อนเป็นอันดับหนึ่งครับ และอันดับสองก็จะเป็นฟิกเกอร์ของลูฟี่ร่างนิกะครับ ตอนที่ผมไปคีบเนี่ยก็มีครอบครัวชาวเกาหลีนะครับ มายืนดูลุ้นผมอยู่ตลอดทั้งการคีบของผมเลยครับ น่าจะได้ยินนะครับ มีเสียงเด็กมีเสียงอะไรพวกนี้ครับ ก็ตลกดีนะครับ เพราะว่าเราก็ใช้สมาธิของเราอยู่นะเด็กมันก็ลุ้นนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะได้สักทีครับ อ้าว แล้วก็ล็อกแล้วครับทุกคน ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วครับ กับฟิกเกอร์ของโซโลครับ น่าจะได้ยินเสียงคนตบมือด้วยนะครับ ก็คือเขาแสดงความยินดีกับผมครับ โอเค เราได้มาแล้วครับกับ WCF ทั้ง สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ ก็จะเป็น WCF แบบที่มีฉากนะครับ ซึ่งอันนี้นะผมเล่นไประหว่างทางแล้วครับ แล้วผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะไม่ได้คิดว่ามันจะได้ง่ายครับ แต่พอมาเห็นว่ามุมองศามันดีน่าจะเริ่มใกล้หล่นแล้วครับ ผมก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายครับ ลองดูซิว่าจากสภาพนี้ผมจะได้อีกกี่ครั้งครับ โอ้ ครั้งเดียวก็หล่นลงไปเลยครับทุกคน อันนี้ผมน่าจะเสียไปประมาณแค่เจ็ดร้อยเยนเท่านั้นนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูรีวิวที่บ้านกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
กลับมาแล้วครับทุกคนแล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ทั้งหมด สี่ กล่องที่ผมได้มาจากการคีบในวันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะยังไม่ได้เห็นตัวตรงกลางที่เป็นฟิกเกอร์ของฟรังกี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไปได้มาจากอีกร้านนึงนะครับ ซึ่งร้านนั้นเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับ ผมก็เลยไม่มีคลิปตอนคีบของฟรังกี้ตัวนี้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด สี่ ตัวแล้วเดี๋ยวผมก็คิดว่าจะเอามา unboxing แล้วก็รีวิวทุกคนได้ดูครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูฟิกเกอร์ทีละตัวกันดีกว่าครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฟิกเกอร์ของ WCF กันดีกว่านะครับ ตัวแรกครับของฟรังกี้ครับ ด้านนอกของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูฟิกเกอร์ข้างในกันดีกว่าครับ ข้างในก็จะมีทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นฟิกเกอร์นะครับ แล้วก็ส่วนแขนสองข้างครับ ตัวฐานนะครับ แล้วก็ที่ยึดกับฐานครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยครับ ต่อเสร็จออกมาแล้วครับทุกคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ฟิกเกอร์ตัวค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นฟรังกี้ในชุดของวาโนคุนินะครับ ค่อนข้างน่ารักทีเดียวครับ นี่ครับ มาดูหน้าใกล้ๆกันครับ ก็จะเป็นฟรังกี้นะครับ แบบผม skinhead เลยครับ กำลังยิ้มปากกว้างเลยนะครับ แล้วกำลังจะปล่อยลำแสง beam ออกมาครับ เขาทำสีหน้าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วส่วนของสีกับตัวละครฟิกเกอร์ท่าทางเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ ใส่เป็นชุดสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีความเป็นหุ่นยนต์ด้วยครับ แล้วปกติฟิกเกอร์มันก็จะเป็นตั้งตรงๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบกลับหัวกลับหางนะครับ เป็นท่าที่สวยดีเหมือนกันครับ ตรงนี้แอบเบี้ยวนะครับ อาจจะต้องไปปรับแสงมันนิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับทุกคน น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ มีใครชอบฟิกเกอร์ของฟรังกี้ตัวนี้บ้างครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ตัวแรกของฟรังกี้ครับ ต่อมานะครับฟิกเกอร์ตัวที่สองของโซโลครับ อันนี้ก็เป็นภาควาโนคุนิเหมือนกันนะครับ ไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ โหทุกคนครับ ข้างในครับ ตัวที่เป็นฟิกเกอร์มีแค่ตัวเดียวนั่นเองครับ แต่ part ของดาบเขาแบ่งมาเป็นสามอันเลยครับ จะต่อถูกไหมครับเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันครับ ไปต่อกันดีกว่าครับ ต่อเสร็จออกมาแล้วครับทุกคนกับฟิกเกอร์ของโซโลในชุดญี่ปุ่นวาโนคุนิตัวนี้ครับ เท่มากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต่อดาบถูกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดาบเอ็มมะหรือเปล่าครับ ที่ถือด้านขวานะครับ เป็นสีม่วงๆครับ นี่ครับ รายละเอียดของหน้าก็ทำได้ดีนะครับ และตัวส่วนของดาบเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นสลักจุกเข้าไปในปากนะครับ ทำให้มันค่อนข้างที่จะแน่นครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ ค่อนข้างชอบเลยครับ เพราะส่วนใหญ่โซโลที่คาบดาบดาบตรงปากจะหลุดตลอดเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดูแข็งแรงมั่นคงดีนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ โอ้ มีปั๊มโลโก้ตรงกลางหลังพอดีเลยครับ เท่อยู่นะครับกับฟิกเกอร์ของโซโลตัวนี้ครับ แล้วก็ท่าที่กำลังลอยเหมือนกำลังต่อสู้อยู่นี่ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นตัวที่สองครับฟิกเกอร์ของโซโลครับ เดี๋ยวเราไปดูฟิกเกอร์ตัวของลูฟี่ตัวสุดท้ายกันดีกว่าครับ มาครับทุกคนฟิกเกอร์ตัวสุดท้ายของลูฟี่นะครับ Gear Fifth ร่างนิกะครับ ต้องบอกเลยว่าฟิกเกอร์ตัวนี้นี่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ ตอนที่ผมไปวันแรกเนี่ยคนต่อแถวเพื่อที่จะคีบฟิกเกอร์ตัวนี้กันเยอะเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนเยอะนะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่พอกับความต้องการของตลาดนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับที่ผมไปคีบในวันถัดไปได้นะครับ มามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่าข้างในจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ ของลูฟี่นี่ simple สุดเลยครับ มีแค่สามส่วนนะครับ ส่วนของฐานนะครับ ตัวที่ตั้งเนี่ยครับ แล้วก็ฟิกเกอร์แบบเต็มตัวไม่ต้องต่อเลยครับ ไปแกะกันดีกว่าครับ ต่อมาเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ น่ารักมากๆเลยครับกับลูฟี่ร่างนิกะอันนี้ครับ ทุกคนดูแววตาสิครับ แล้วก็การยิ้มกว้างของลูฟี่ฟิกเกอร์ตัวนี้นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนของลูฟี่เนี่ยควรจะต้องมีฟิกเกอร์ตัวนี้เก็บไว้นะครับ มันเหมือนกับคนละเวอร์ชั่นกับตัวที่เป็นตัวใหญ่ฟิกเกอร์ตัวใหญ่ๆที่ผมเคยจับจากอิจิบังกุจิรอบที่แล้วนะครับ อันนี้มันให้ความรู้สึกแบบตะมุตะมิน่ารักมากกว่านะครับ นี่ครับ แล้วเขาก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นรอยแผลตรงท้องครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นของตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของที่เป็นควันโค้งด้านหลังตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยครับ ด้านหลังก็จะมีหมวกฟางของลูฟี่นะครับ นี่ครับท่าทางน่ารักมากๆเลยครับ เราจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งแบบหน้าตรงครับ หรือว่าตั้งแบบลายที่วิ่งผ่านดวงจันทร์แบบด้านข้างแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ โอ้โห น่ารักมากๆเลยครับ ตั้งยังไงดีครับนะ ถ้าตั้งแบบนี้ก็จะเห็นหมวกก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะตั้งตรงๆแบบนี้ครับ เพราะผมชอบหน้าตาของลูฟี่หน้านี้ครับ มันน่ารักกวนๆดีครับ ใครชอบฟิกเกอร์ตัวนี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือ WCF ตัวสุดท้ายของลูฟี่ครับ ต่อมานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูฟิกเกอร์ WCF เวอร์ชันมีฉากดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของมิฮอคนะครับ แล้วก็โซโลครับ ฉากที่บอกว่ารอยแผลเป็นที่หลังก็คือความน่าอายของนักดาบนะครับ ไม่แน่ใจผมแปลถูกหรือเปล่าครับ กล่องรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซีรีส์นี้ผมชอบมากๆเลยครับ คิดว่าน่าจะเก็บหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับโอ้ข้างในก็มีหลายส่วนเลยนะครับ ทุกคนมีส่วนที่เป็นตัวที่ยึดกับฐานนะครับ ส่วนดาบครับฟิกเกอร์สองตัวของมีฮอคโอ้โห ดาบก็ยังมีที่ล็อกใหม่ครับ แล้วก็ส่วนของฉากครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของฐานกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นฉากที่ต่อสู้บนซากเรือนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับเป็นไม้พังๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเหมือนรั้วของเรือครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นคลื่นน้ำกระเซ็นขึ้นมาครับ เท่ดีเหมือนกันนะครับ ดีกว่าเป็นฐานกลมๆเฉยๆครับ ไปดูฟิกเกอร์กันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์ของโซโลนะครับ ตัวประมาณหนึ่งครับกลางๆครับ เท่ากับขนาดของ WCF นะครับกำลังกางแขนอยู่ครับ แล้วดูสีหน้าของโซโลอันนี้ครับ ถึงแม้จะเจ็บหนักจนเลือดไหล แต่ก็ไม่ยอมที่จะหันหลังให้คู่ต่อสู้นะครับ พร้อมกับกางแขนออกมานะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ฟันได้ตามสบายเลยครับ น่ารักดีนะครับกับฟิกเกอร์ตัวนี้ครับ ต่อมาก็คือฟิกเกอร์ของมีฮอคนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็เท่มากๆครับ ผมค่อนข้างชอบตัวละครนี้นะครับ ในชิจิบุไกนะครับ ถ้าลองจากบัวแฮนค็อกนะครับ ผมก็ชอบมีฮอคมากที่สุดแหละครับ เพราะว่าเท่ครับ ดาบของมีฮอคนะครับ ก็คือใหญ่มากๆครับ แล้วรายละเอียดของดาบนี่ทุกคนดูสิครับทำออกมาได้สวยสมจริงมากๆเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนของ รายละเอียดของหน้านะครับ ก็ทำออกมาได้เหมือนอยู่ครับ แล้วก็ส่วนของ เสื้อผ้ากล้ามเนื้อนะครับ ส่วนของ pose นี่ก็คือน่ารักมากๆ แล้วก็เท่มากๆเลยครับ ฟิกเกอร์กล่องหนึ่งแต่ได้ฟิกเกอร์มาถึงสองตัวนี่ก็คุ้มอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ไปต่อกันดีกว่าครับ ต่อมาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคนก็จะเป็นฉากต่อสู้แบบนี้เลยครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เท่มากๆเลยครับ ผมชอบ WCF รุ่นนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้หวนไปถึงบรรยากาศตอนที่ดู One Piece ตอนแรกๆนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ใครชอบฟิกเกอร์ตัวนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ เพราะผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สวยนะครับ แล้วก็ดูมีเรื่องราวครับ ผมก็คิดว่าจะเอาไปตั้งคู่กับ WCF ไอรุ่นเนี่ยครับ ตัวแรกของลูฟี่กับโซโลนะครับ น่าจะสวยทีเดียวครับ แล้วหลังจากนี้ก็น่าจะมีฟิกเกอร์แบบนี้ออกมาให้สะสมอีกเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะค่อยๆเก็บแล้วก็มารีวิวคนได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ที่ผมได้มาจากการคีบตุ๊กตาในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบมากๆเลยครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยครับ แล้วถ้าหลังจากนี้มันมีฟิกเกอร์ของ WCF ออกมาให้เก็บสะสมอีกนะครับ ผมก็จะคีบนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ รีวิวฟิกเกอร์ของอนิเมะเรื่องต่างๆนะครับ เปิดการ์ดของ One Piece หรือว่าไปจับฉลากอิจิบังกุจิเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มาลงให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย